ชายแพศยาตอนที่ 1 ออนยานี ไม้สาวทรงเครื่องที่ชีวิตถูกคลุมถุงชนตั้งแต่เริ่มเป็นสาว กลายเป็นนกน้อยในกรงทองที่สามีครอบไว้ สุดท้ายสามีตายเพราะความสำส่อน เธอจึงได้เห็นธาตุแท้ของสามี แต่ความเป็นผู้หญิงยุคเก่าจึงเก็บงำเรื่องเลวร้ายของสามีไว้คนเดียว เพื่อลูกสาวทั้งสองคนจะได้ภูมิใจในตัวพ่อตลอดไป โดยมีวิมลูกพี่ลูกน้องของสามีและเป็นเพื่อนสมัยเรียนเข้ามาคอยดูแลหญิงสาวทั้ง3คนของครอบครัว ชายแพศยาตอนที่ 2 พลอยรุ้ง ผู้หญิงยุคใหม่ ลูกสาวคนเล็กของออนยานี เข้ามารับช่วงบริหารธุรกิจถุงยางอนามัยของพ่อ โดยมีอาวิมคอยช่วยเหลือ ส่วนเพชรร้อย หญิงสาวที่ใช้หัวใจนำทางชีวิต พี่สาวของพลอยรุ้งที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ ก็เดินหน้าจับผิด ภูมิใจ คู่มั่นจอมกะล่อน จนจับโป๊ะได้คาบ้านว่าแอบซุกกิ๊กจนพลาดท้องป่อง ถึงขั้นถอนหมั้นทันที แต่เพชรร้อยก็โสดได้ไม่ทันข้ามวัน ก็มีทัชชา ชายหนุ่มโปรไฟล์เลิศ หนุ่มในฝันของสาวๆ เข้ามารักษาแผลใจให้ ทัชชาเดินเกมรุกทั้งเปย์ทั้งปลอม ปลอบจนเพชรร้อยติดกับ ชายแพศยาตอนที่ 3 วิมวางแผนพาออนยานีไปงานเลี้ยงรุ่น เพื่อหวังให้ออนได้ผ่อนคลาย แต่งานนี้กลับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของออนอีกครั้ง เมื่อเธอไปพบกับภูเมฆรุ่นพี่สมัยเรียน ทำให้วิมแอบหวั่นใจกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของทั้งคู่ ส่วนพลอยรุ้งก็ได้หุ้นส่วนคนใหม่คือณพงษ์ชายหนุ่มอารมณ์ดี ขี้เอาใจ เป็นคู่หูดูแลเรื่องงาน พ่วงกับแอบอยากดูแลหัวใจด้วย ติดที่พลอยรุ้งยังไม่ไฟเขียว ต่างกับเพชรร้อยที่โลกเต็มไปด้วยสีชมพูสุดๆ ชั่วโมงนี้ใช้คำว่าคลั่งรักก็ได้ไม่ติด ชายแพศยาตอนที่ 4 พลอยรุ้งกับอาวิมร่วมมือกันซักฟอกทัชชา ทุกคนในบ้านพยายามเตือนเพชรร้อย แต่เธอคลั่งรักจนไม่ฟังใคร ในขณะที่เพชรร้อยหลงแฟนใหม่ ออนยานีก็ถูกภูเมฆหยอดมุกจีบแบบเนียนๆ อาศัยจังหวะโสดของเธอเข้าหา มีแต่พลอยรุ้งคนเดียวที่ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาธุรกิจ แต่ก็โดนอารินเมียน้อยของพ่อสกัดและปล่อยข่าวทำร้าย ทัชชาเห็นจุดอ่อนของครอบครัวนี้จึงเสนอตัวช่วยเพชรร้อยทำแกลเลอรี่ในบ้าน ทำให้ภูมิใจหวงก้างบุกมาฟาดทัชชาถึงบ้านเพชรร้อย เกมนี้ทัชชาได้คะแนนสงสารไปเต็มๆ